วันนี้นะครับผมจะมาขับร้องในบทเพลงคำมั่นสัญญาครับผมขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
ถึงมวยดิน สิ้นฟ้ามหาสมุทร ไม่ สิ้นสุด ความรัก สมัครสมาน แม้ อยู่ใน ใต้ ลา สุธาทาน ขอพบผ่านพิศวาสไม่คลาดคลา แม้เนื้อเย็น เป็นห่วงมหันนบ พี่ขอพบ ศรีสวัสดิ์เป็นมัจฉา แม้เป็นบัว ตัวพี่เป็นภูมิรา เชยพกาโกสุมปทุมทอง แม้นเป็นธรรม อำไพ ใครเป็นหงส์ จะ ร่อนลง สิงสู่เป็นคู่สอง ขอ ติดตามสามสงวน นวลละออ เป็นคู่ครองพิศวาสทุกชาติไป
ขอบคุณครับ